อ่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไหมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะมาดูต้น
อ่านี่นะครับต้น
อะโวคาโดค่ะสวยมากดกมากๆค่ะ
อะโวคาโดนะครับ
ต้นงามมากๆเลยและบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ลูกดกมากมาก
ที่ม่อนอิงดาวค่ะเพื่อนๆหรือว่าบ้านพักนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะนี่ เรานั่งชมบรรยากาศกันชมวิวกันที่สวยค่ะเพื่อนๆค่ะ อากาศเย็นสบาย วิวนี้สวยมากๆเลยค่ะ ที่ม่อนอิงดาวค่ะเพื่อนๆค่ะ มันเป็นบ้านพักค่ะ สวยมากๆค่ะนี่ๆค่ะ ดูดูค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยขนาดไหนค่ะ ดูลูกอะโวคาโดค่ะ ลูกงามมากๆ ใหญ่มากๆค่ะ นี่ดกมากด้วย นี่ค่ะนี่พาชมต้นอะโวคาโดค่ะ สวยต้นงามมากๆงามหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากไปเที่ยวก็เชิญนะคะ ห่างไกลโควิดค่ะเพื่อนๆค่ะ ม่อนอิงดาว ที่ม่อนแจ่ม สวยมากนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศนี่ดีนี่ค่ะ นี่ค่ะบ้านพักสวยค่ะ อยู่บนภูเขานะคะเพื่อนๆค่ะ
ตอนนี้ตอนสิบโมงนะครับ
สวยงามค่ะ
ถ่ายใต้ต้นอะโวคาโด
นี่ใหม่พาชมบรรยากาศดีๆสวยๆค่ะ
ดกมากมาก
ต้นอะโวคาโดก็ลูกดกมากค่ะเพื่อนๆ นี่ครอบครัวยายไหมค่ะนี่นี่นี่ค่ะพากันนั่งชมวิวกันค่ะ ขับรถไปออกจากกรุงเทพออกจากกรุงเทพไปก็สองทุ่มไปถึงนู่นก็หกโมงเกือบเจ็ดโมงเช้าค่ะ ไปถึงที่เที่ยวค่ะ
โอ้บินเร็วเครื่องบินอีก
นี่ค่ะ สุดยอดแห่งบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ต้นอะโวคาโดก็สวยงามจริงๆเลยค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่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 ลูกใหญ่แล้วค่ะ ยังไม่แก่ค่ะ อีกสักพักเลยค่ะลูก นี่ นี่นี่จับให้ดูค่ะนี่นี่นี่แฟนยายไหมจับให้ดูค่ะนี่นี่ ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ ดกด้วย งามด้วยค่ะ ถ้ามาช่วงปีใหม่นะคะพี่น้องคะบรรยากาศยิ่งโอ้โหเย็น เย็นสบายเลยค่ะ เย็นมากๆเย็นเยือกเลยค่ะ เย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะคนแน่นมากๆ คนแบบ เยอะมากๆค่ะแน่นมากๆค่ะ แต่ตอนนี้มันเป็นโควิดค่ะ คนก็จะไม่มาท่องเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆค่ะ สงสารพวกรีสอร์ทพวกบ้านพักพวกอะไรต่างๆค่ะ ไม่มีคนเลยค่ะเพื่อนๆร้านอาหารร้านอาหารไม่มีคนเลยค่ะ สงสารเขาจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาครอบครัวของเราค่ะ เราก็เออ เรามาสี่ห้าวันกันค่ะเพื่อนๆค่ะ พวกเรามาเที่ยวช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะพาเพื่อนๆมาชมวิวชมบรรยากาศ ที่ ม่อนแจ่ม ม่อนอิงดาวค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีๆน่าท่องเที่ยวมากๆค่ะ ไม่ผิดหวังกับการชมวิวค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่บน เขาบนภูเขาบนอะไรสวยงามมากๆค่ะวิวสวยมากๆขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะเพื่อนๆค่ะ ยายไหมก็มีอะไรดีๆก็จะเอามาให้ชมกันอีกค่ะ นี่ครอบครัวยายไหมกันค่ะไปกัน ห้าหกคนค่ะ นะครับ ยายไหมก็ขอตัวไปก่อนนะเพื่อนๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ